สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul เก้าสิบเก้า คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย การอ่านดวงวันนี้เราอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง อันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ดีต่อใจปัดไปถือว่าไม่ใช่ดวงเรานะคะ แล้วก็คลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงิน time stamp ที่น่าจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละสถานะได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็ต้องขออภัยราศีพิจิกนะคะ ที่คลิปปล่อยช้า <laughs> ช่วงนี้พายุเข้านะทุกคนนะ พายุเข้าฝนตกหนักทำงานไม่ได้นะคะ แล้วก็ไฟดับบ่อยๆนะทุกคน โอเคอะ ต่อให้ไฟจะดับนะ แต่ไฟในหัวใจของแม่หมอไม่ดับนะ <laughs> สู้ต่อไป อ่ะ มาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่ราศีพิจิก คนมีแฟน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เรามาดูกันนะ คนมีแฟนราศีพิจิกนะคะ บางคนอาจจะมีแฟนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือว่าห่างไกลซึ่งพื้นที่ใดๆที่ผ่านมาน่าจะมีปัญหาทะเลาะอะไรกันนะคะ สถานการณ์บางอย่างอาจจะยังไม่ได้ถูกเคลียร์ แต่เราก็พยายามที่จะใจเย็น แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นนะคะ เราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองแบบนี้นะคะ แต่เหมือนว่าคนของเราก็สร้างปัญหาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะ อ่า สำหรับบางคนอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม ซึ่งช่วงจังหวะเนี้ย มันก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่หงุดหงิดนะคะ พอเขาส่งข้อความหรือได้คุยกับเราพูดคุยกัน ก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะสร้างปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆทำให้ราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกปวดหัวนะคะ รู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะเดินหนีไปก็มีนะ เออ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ จริงๆในเรื่องของความรักเองอ่ะ มันยังสามารถที่จะพัฒนา มันยังสามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ ยังไงต่อนะ มาดูกัน เราก็เหมือนว่าบางทีพิจิกอาจจะเบนเข็มในเรื่องของความรักเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน ไปให้ค่าในเรื่องเรื่องงานมากกว่าสังคมอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เป็นไปได้ ทีนี้ ความรักช่วงจังหวะนี้นะคะ ฝั่งนู้นเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือการเงินก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะกำลังรู้สึกว่าด้อยค่าตัวเอง เขารู้สึกว่าราศีพิจิกไม่สนใจเขา เขาไม่เหมาะสมกับราศีพิจิกเลยนะ ไม่ได้รับการเหลียวแลจากคุณเลยนะ คุณอาจจะไปให้ค่าสังคมไปอยู่กับเพื่อนฝูง กวนแก๊ง เข้ากิจกรรมใดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงจังหวะนี้ ให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม ไม่เขาและคุณก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะพิโรธนะช่วงจังหวะนี้นะคะอ่าแล้วก็สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดมีการทะเลาะในครั้งนี้ คุณจะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรใดๆนะแต่จะเป็นฝ่ายนั้นนะคะที่เขาจะรู้สึกเสียใจรู้สึกดราม่ารู้สึกเศร้าเกินอัตรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนว่าพื้นฐานหัวใจเขาอะมันมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขาดความรักก็ได้นะแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนในเรื่องของความรักเนี่ยรู้สึกเรียกร้องตลอดเวลานะคะแล้วก็บางปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเอาไว้กลบในเรื่องของปมที่เขามีในใจนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับคนวันอังคารก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนก็ได้ ต่อมาบทสรุปในเรื่องความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็เป็นไปได้นะคะหรือชาวต่างชาติต่างภาษาคนไทยที่ไปอยู่เมืองนอกก็ได้นะอ่าหรือคนที่ทำงานเดินทางไปมาบ่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ หกถ้วยหนึ่งเหรียญแล้วก็สามไม้นะคะในแง่ของความสัมพันธ์เองมันก็จะเป็นลักษณะ on on off off นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการใช้อารมณ์นะฉุนเฉียวแบบนี้ได้ด้วยพอนานๆเจอกันทีพอเจอก็ก็ฟึดก็ฟัดพอไม่เจอก็คิดถึงอยากจะหาอะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะมาหาสายใยมันตัดไม่ขาดระหว่างพิจิกกับคนคนนั้นอาจจะเป็นความรักที่รักๆเลิกๆกันแบบนี้อยู่บ่อยๆแต่ก็ตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะมันก็วนอยู่แบบนี้นะมันมีอิทธิพลมากๆเลยที่ราศีพิจิกน่าจะดีลกับคนที่อายุน้อยนะคะ แล้วก็ความรักเองยังสามารถก่อร่างสร้างตัวมั่นคงได้เริ่มต้นกันใหม่ได้นะในความสัมพันธ์ อ่าแล้วก็ความสัมพันธ์สามารถที่จะต่อยอดกันได้แต่ว่ามันเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราโฟกัสเรื่องงานหรือเปล่าหรือว่ามองในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความรักเนี่ยที่มั่นคงมากกว่าหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันและกันนะสามไม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับบางคนห่างไกลกันเนาะในเรื่องของความรักนะคะ อ่าต่อมา มาดูข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับพิจิกเขาจะบอกว่าอย่างไรแฟนพิจิกอะนะ เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ต่อมาค่ะ เราชอบเธอนะแต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริงๆต่อมาค่ะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้างเธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเธอด้วยเช่นกันต่อมาในส่วนของไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้าจะว่ายังไงความรักของราศีพิจิกนะคะช่วงจังหวะนี้จะเป็นเช่นไร คนมีแฟน Release your ex เคลียร์พลังงาน ความรักเก่าๆนะคะ พลังงาน จากแฟนคนเก่าๆนะคะ ถึงเวลาที่ต้องเคลียร์มันนะ ประสบการณ์บางอย่างมันอาจจะ ประสบการณ์บางอย่างมันอาจจะเป็นสารพิษก็ได้ที่ตกค้างอยู่ในตัวคุณนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์มันออกไป ดีท็อกมันออกไปนะคะ อ่ะยังไงนะคะ บางที คนเก่าอาจจะเคยทำ ยังไงไม่ดีกับเรา เราก็เลยอาจจะคิดว่าคนใหม่จะทำไม่ดีกับเราแบบนั้นหรือเปล่านะคะ อ่ะมันก็เลยอาจจะเป็นประเด็นที่มาทะเลาะกันนะคะ หรือบางทีเนี่ย สำหรับพิจิกบางคนอาจจะเลิกกันไปแล้ว แต่ว่ามาดูในช่วง part นี้นะคะ ยังคิดถึงแฟนเก่าของเราอยู่อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าคุณจำเป็นจะต้อง ปลดปล่อยคนเก่านะ เคลียร์พลังงานคนเก่าเพื่อให้คุณได้ไปเจอคนใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้า บอกว่า เอ้ย ไม่ใช่ เรายังคบกันอยู่ เราอะไรอย่างนี้กันอยู่อ่ะ นั่นแหละ มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คนก่อนหน้านี้เคยสร้างอะไรไว้กับคุณ ทำให้คุณกังวลหรือคุณกลัวก็ได้ หรือบางที เราอาจจะบอกว่าไม่ใช่ คนนี้เขาเป็นแฟนคนแรกของฉัน ฉันไม่เคยมีใคร คุณเคยแอบชอบใครหรือเปล่านะ ต้องถามอย่างนี้ เคยแอบชอบใครหรือเปล่า หรือเคยเคยคุยกับใครหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้เป็นแฟน มันอาจจะมีประเด็นเหล่านี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึง อดีตที่เขาเคยทำอะไรไว้นะ แฟนของเราเคยทำอะไรไว้ บางทีจำเป็นจะต้องเคลียร์ในเรื่องเรื่อง สิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำไว้เนี่ยออกไปนะคะ เหมือนภาพจำของเราเพื่อเพื่อ refresh ตัวเราเอง เป็นเหมือนการ เคลียร์เพื่อ ให้โอกาสกับตัวเอง ได้หายใจกับสิ่งที่ดีๆที่มันมีอยู่ตรงหน้าณตอนนี้ เพื่อเติมพลังความสุขให้กับเรานะ อ่ะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้กับพิจิกคนที่มีแฟนนะคะ มองว่าในความสัมพันธ์ทางนู้นน่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเหลือเกิน มันก็เลย พ่วงมาอันธพาลใส่ราศีพิจิกนี่แหละ <laughs> ก็ขอให้ราศีพิจิกคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีพิจิกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ช่วงจังหวะนี้ลังเลนะคะ มีเรื่องลังเลสงสัย กับคนคนนั้น คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนบางทีชีวิตฝั่งนู้นเขาอาจจะมีปัญหาหรือเป็นประเภทหน้านิ่ง แล้วก็ชีวิตมันดูเครียดๆ มันเหมือนต้องคอยแก้ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน พิจิกบางคนอาจจะดีลกับคนที่เราเคย เคยคบมาก่อนแล้วก็เลิกกันไปนะคะแล้วก็หรือบางทีกับคนคนนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเนิ่นนานแล้วมันก็ไปไม่ถึงฝันสักทีอ่ะอ่ะเป็นไปได้ดูเหมือนแบบมีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นระหว่างเราตลอดเลย ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อยๆเติบโตค่อยๆเพาะเลี้ยง ค่อยๆคุยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ด้วยราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องบอกว่าคนคนนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนนะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าใจคอไม่ดีปิดไปเลยนะคะ อืม อ่า ยังไงนะคะช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องของความไม่แน่ใจทั้งสองฝ่ายนะคะ อ่าเขาอาจจะไม่แน่ใจในเราเราก็อาจจะไม่แน่ใจในเขารวมไปถึงความรักที่มันรู้สึกว่ามันมีตัวเลือกอะไรที่เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มันเหมือนแบบมันมีปัญหาอะไรอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ อืม แต่เหมือนว่า ยังอยากพัฒนาไปต่อในเรื่องของความรัก ในขณะที่ จะบอกว่าจับปลาสองมือหรือเปล่านะอ่ะมาดูต่อนะคะบทสรุปในความรักเป็นยังไงคือมันเหมือนแบบมันจะดำเนินไปแบบนี้ ช่วงจังหวะนี้นะคะครึ่งแรกของสิงหาคม อาจจะมีการแอบส่องแอบมองกันหรือยังพูดคุยกันอะไรใดๆนะคะแต่มันก็เป็นแก๊งกวนแล้วมันก็อาจจะเป็นเหมือนความรักที่มันมีหลายคนในความสัมพันธ์นะ แล้วทีนี้ ช่วงจังหวะนี้พิจิกเองอาจจะรู้สึกว่า ด้อยค่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเราอาจจะกำลังดูถูกตัวเองก็ได้สำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือการงานก็ได้นะคะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่นะช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าที่ควรนะคะอืมแล้วเขาก็ คุยแล้วก็เหมือน คุยผ่านๆคุยแล้วก็ไปเข้าแก๊งกวนอะไรใดๆของเขานะคะอ่ะช่วงจังหวะนี้พิจิกอาจจะรู้สึกดาวมากเป็นพิเศษ อืมดังนั้นต้องกลับมาดูแลใจของตัวเองนะทุกคนบางทีแบบเจอเขาพูดคุยอะไรแต่กลับมาเฮ้ย เราเราดิ่งไปเองด้วยอะนะคะอ่ะมาดูข้อความนะคะ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากบอกพิจิกเขาจะบอกว่าอย่างไร เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เราจะพยายามทำให้เธอเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ โอเค เราเบื่อกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ในคำที่บอกว่าเราจะพยายามทำให้เธอเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาเนาะ ในตัวของหกไม้นะคะ อยากจะทำให้มันชัดเจน โอเค มันอาจจะมีปัญหาอะไรระหว่างเรากับเขาอยู่นะคะ ความรักที่ที่เราอาจจะสงสัยว่าเขาก็คุยกับใครหรือเปล่านะคะ เราก็เลยรู้สึกไม่แน่ใจในคนคนนี้นะคะ แล้วก็สถานการณ์บางอย่างเขาก็ยังครึ่งๆเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังอยากมีอิสรภาพ นะคะยังไม่อยากให้ใครมาผูกมัดเขาอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิก คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรนะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ Children ความเป็นเด็กของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ความรักของพวกเราทั้งสองคนอาจจะยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาดูใจกันอีกนะคะ หรือบางทีความรักของเราเนี่ยมันเป็นยังไงอะเราอาจจะรักกันมาเนิ่นนานแล้วหรือเปล่า มันเป็น puppy love หรือเปล่า อืม รักที่มันมีมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งบางทีในเรื่องราวของความรัก มันอาจจะเป็นผลกระทบมาจากตอนที่เรายังเด็กๆอยู่ก็ได้นะคะ การที่เราโหยหาใครสักคน เราไม่อยากปล่อยให้เขาไป หรือเขาไม่อยากปล่อยให้เราไปนะคะ เพราะว่ากลัว กลัวจะไม่มีคนรักอะ กลัวจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างนะ บางทีมันเป็นความเคยชินเนาะ อ่า ความเคยชินหรือการหวงก็ได้นะ หวงกันแบบเด็กๆ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะ บางทีเรา เราก็หวงเพื่อนน่ะ เราไม่ได้รัก <laughs> เราไม่ได้รักเพื่อนแบบเป็นแฟนนะนะ เออ อย่างเรามีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย เราก็รักเพื่อนผู้หญิงเรา แล้วเวลามีใครมาจีบเพื่อนผู้หญิงเรา เราก็ไม่ชอบนะ <laughs> เนี่ย แต่เราไม่ได้รักเขาเป็นแฟนนะ อืม มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมือนเราก็ยังยึดติดหรือหวง ไม่อยากให้เขาไปไหนก็เป็นไปได้นะคะ บางทีในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะง้องแง้งกันเหมือนเด็กน้อยก็ได้ หรือบางทีมันหมายถึงเรากับเขายังต้องทำความรู้จักกันไปอีกนาน หรือว่ายังต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยอีกมากมายเนาะ ขอให้ราศีพิจิกคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักราศีพิจิกคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะสำหรับคนโสด สองถ้วยสำหรับบางคนอยากมีแฟนนี่ <laughs> อยากมีแฟนอยากมีคนที่รู้ใจ แต่หัวใจก็ยังอิดออดอยู่กับคนเก่าๆอยู่เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ในใจก็เป็นไปได้ เราอาจจะนึกถึงคนเก่าได้ด้วยนะคะ คนที่เราเคยคบหาดูใจ อ่าแล้วก็มีแนวโน้มบางทีอาจจะมีการทักทายอะไรมาจากคนเก่าๆของเรานะ บางทีอาจจะไม่ใช่คนเก่าแบบที่เคยคบเป็นแฟนก็ได้ อาจจะหมายถึงคนที่เราเคยแอบชอบนะคะ หรือเคยใกล้ชิดกันใครบางคนที่เรารู้สึกดีๆนะคะ อาจจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเราเนาะ สามไม้ ราชินีคทานะคะ บางคนอาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วย ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ คนห่างไกลซึ่งพื้นที่คนที่ทำงานเดินทางไปมาบ่อยๆ การเดินทางอาจจะทำให้เราได้รู้จักใครหรือภารกิจหน้าที่อันใดที่มีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะ ก็ต้องบอกว่าคนโสดจะมีโอกาสที่คนเก่าในช่วงนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารอะไรเข้ามาหรือว่ามีพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกคิดถึงเขานะคะ ช่วงจังหวะนี้บางทีเราอาจจะคิดถึงเขาแต่ว่าเราก็อาจจะหมกมุ่นเกี่ยวกับงานการหาเงินหาทองก็ได้อาจจะทำเป็นไม่สนใจอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาจากการทำงานหรือแบบช่องทางการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆเนาะเกี่ยวข้องกับการงานการเรียนนะคะหรือการเดินทางได้ด้วยต่างชาติต่างภาษาโดดเด่นคนที่อายุมากกว่า นะคะอ่ามีผลคนที่มีกิจการของตัวเองหรือว่าทำงานอะไรที่มั่นคงก็มีเข้ามา ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะนี้บางทีพิจิกเองอาจจะไม่เลือกที่จะสนใจใครนะคะยึดตัวเราเป็นที่ตั้งเนาะสำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือกลุ่มธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะในเรื่องของความรักเอง มีสภาวะลังเลโลเลใจนะคะมีใครบางคนกลับเข้ามาคนเก่าได้ด้วยเนาะคนที่เราเคยแอบชอบได้ด้วยเช่นกันนะคะพลังงานมันลายล้อมไปหมดคุณก็ไม่วายคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจรู้สึกดราม่านะคะช่วงจังหวะนี้มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอายุมากกว่าเนาะโดดเด่นในในเชิงของอายุมากกว่านะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่ามีความเป็นผู้นำมากกว่านะอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานการเรียนนะคะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาให้เราได้รู้จักหรือว่า ติดต่อกันบ่อยมากเป็นพิเศษเนี่ยนะเป็นไปได้แต่ทีนี้เราอยู่ในสภาวะลังเลใจด้วยนะเพราะว่าเหมือนเราอาจจะคิดถึงคนเก่าด้วยนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะไพ่นางฟ้าจะว่ายังไงความรักราศีพิจิกคนโสดนะคะครึ่งแรก สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบค่ะคนโสด Codependency เนี่ย ช่วงจังหวะนี้ราศีพิจิกอาจจะไม่ได้เลือกที่จะรักใครนะคะ อยากที่จะสบายๆนะ อยู่คนเดียวก็สบายดี สบายใจดี ไม่ต้องแบกอะไรไว้นะคะ หรือเขาเรียกว่าอาจจะยังไม่อยากจะใช้ความพยายามเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรมากมายนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะช่วงจังหวะนี้เราฟิลเราอาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การหาเงินอย่างเงี้ยนะ พลังหลายๆอย่างนะคะ โอเค ก็ขอให้คนโสดราศีพิจิกมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่คนโสดพิจิก คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เรามาดูกันนะคะ สามถ้วยนะคะ The Tower สามเหรียญค่ะ แล้วก็สี่ ดาบนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะจับโป๊ะจับหล่มอะไรได้นะคะ เรื่องราวบางอย่างอาจจะพังทลายเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราอาจจะตัดสินใจที่จะเชงเปลี่ยนคนคนนี้นะคะ อ่า เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปได้รู้นะ สำหรับบางคนว่าเฮ้ยการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่คบกันเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะ อ่า เป็นไปได้นะคะ มันมีสี่ดาบที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดความเสียอกเสียใจ รู้สึกบาดเจ็บ รู้สึกว่า ในเรื่องของความรักระหว่างเรากับเขา มันอาจจะดูนิ่งๆหายๆไปนะ บางทีเขาคนนี้อาจจะไม่อยู่ก็ได้เนาะ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามนะคะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดฝันนะที่เกิดขึ้นนะ ในความรักความสัมพันธ์มันก็เลยรู้สึกแบบเจ็บปวด รู้สึกเฮิร์ต รู้สึกแบบ รู้สึกแย่ ช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ได้รับการติดต่อนิ่งเฉยเงียบหาย หรืออาจจะมีใครบางคนที่ไม่สบายหรือเปล่านะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันเนาะ คนคนนั้นอาจจะเล่นใหญ่เล่นโต ไม่ค่อยน่ารัก ทำตัวไม่ค่อยน่ารักกับราศีพิจิกอะ เขาอีโก้ทิฐิมาเต็มนะคะ เสียงดังโวยวาย เขาเวลาเข้ามาคุยทำเหมือนทำเหมือนว่าเขาจะดีนะ ดูเหมือนเจ้าชู้ ดูเหมือนนุ่มนิ่ม ดูเหมือนนุ่มนวลเนาะ ราศีพิจิกเองก็แบบพูดคุยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะยังไปส่องเกี่ยวกับเฟซ ส่องเกี่ยวกับไลน์อะไรเขานะคะ แต่เหมือนว่าในเรื่องของความรู้สึกของเขามันดูย้อนแย้งไปหมดนะคะ มันเหมือนมันขัดแข้งขัดขากันไปหมด อ่า เหมือนแบบไม่ได้รับการยอมรับอะไรใดๆอ่ะนะ มัน ทะเลาะกันกับตัวเองหรือในเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างเราอาจจะไม่เข้าขากันจริงๆก็เป็นไปได้นะคะ อืม ก็เลยอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกัน หรือการที่ใครบางคนเล่นใหญ่ไฟกระพริบ บางทีโพสต์คำพูดรุนแรงทำร้าย ทำให้แบบเราคนที่แอบชอบอะเราอาจจะรู้สึก hurt hurt นะคะ หรือเขาทำตัวประชดทำอะไรแบบนี้นะคะ เล่นใหญ่เล่นโตเหมือนแบบอยากจะไล่เราออกไปจากชีวิตอะเออซึ่ง ถามว่ามันก็ได้ผลแหละ เราก็เจ็บแหละนะคะอ่ะมาดูในบทสรุปสิคุณอยากเดินออกไปจากเขา คนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาการแอบชอบเขามันก็ มันก็ลำบากไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่มีใครที่เติมเต็มหัวใจได้เท่าเธอ ไม่มีใครที่เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเป็นตัว ของตัวเองได้เท่ากับการอยู่กับเธอนะคะ ความรักในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่หงุดหงิดหน่อยเนาะกับคนคนนี้ต้องใช้ความพยายามเยอะสักหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะขี้หงุดหงิดง่ายด้วยนะคะอ่า ต่อมา มาดูนะคะ ถ้าเกิดเขาคนนั้น คนที่พิจิกแอบชอบมีอะไรอยากจะบอก เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง เราอยากเจอเธออยากอยู่ใกล้ๆเธอทุกวัน เธอควรได้พบเจอคนที่ดีกว่าและพร้อมสำหรับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเรา เราขอโทษที่เป็นคนในแบบที่เธอต้องการไม่ได้ ต่อมา มาดูในการ์ด Angel นะคะ ความรักพิจิกคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ หนึ่งถึงสิบห้า นี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ Very soon เร็วๆนี้นะคะ หลายๆเรื่องมันจะถูกเฉลยขึ้นมานะคะ หรือว่าสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้น นะ รวมไปถึงเราน่าจะได้คำตอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ที่ดีมากกว่าที่เป็นนะตอนนี้นะ ขอให้ราศีพิจิกมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ